วันนี้ก็จะพาลูกค้าชมยันม่า49 แรงครับ ยันม่า49 แรงของทางร้านก็มีอยู่7 คันนะครับ ลูกค้ามีอยู่ 7 คันนะครับ ทุกคันก็จะเดิมนะครับ เดิมเดิมครับ ราคาก็แจ้งลูกค้าก่อนดีกว่า <laughs> เริ่มต้นที่ 355,000นะครับ 355,000ครับ คันที่แพงสุดของทางร้านคือ 380,000 บาทนะครับ ลูกค้าเริ่มต้นที่ 355,000 ครับ ครับลูกค้าก็มาดูเป็นคันๆนะครับ ดูเป็นคันๆชอบคันไหนเดี๋ยวก็จะลดให้นะครับ ลูกค้า เรื่องราคาไม่มีปัญหาสำหรับเรานะครับ ขอให้ลูกค้าชอบนะครับ มีกำไรนิดหน่อยแล้วก็ขายนะครับเริ่มต้นด้วยคันแรกนะครับคันแรก 1 2 3 4 5มี 5 คันนะครับคันแรกก็ จะล้างให้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่หน้ากากดีเยี่ยมให้แล้วนะครับ มีท่อไอเสียใส่ให้เรียบร้อยนะครับ สภาพก็จะเดิมๆนะครับ เดิมๆอย่างนี้เลยครับยางหน้าก็เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยครับ สีไม่ได้ทำนะครับ ลูกค้ารถทุกคันของทางร้านดีเยี่ยมนะครับ ไม่ได้ทำสีนะครับ จะเน้นไม่ทำสี ล้อก็จะสีเดิม เนื้อตัวสีเดิมนะครับล้อหลังกระทะล้อทุกอย่างก็จะสีเดิมนะครับ เราไม่ได้เอารถที่ช้ำมากมาขายให้ลูกค้านะครับ ลูกค้า เราจะเอารถที่ทางร้าน คัดแล้วคิดว่าใช้งานได้อีกนานครับ มาขายให้ลูกค้านะครับ อย่างเช่นคันที่2นี้ก็ครับยางหน้าเดิมยางหลังเดิมครับ เดิมทั้งคันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ทุกคันก็จะเดิมประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้ช้ำนะครับ เห็นไหมครับยางติดรถมาก็ดอกลึกทั้ง4เส้นนะครับ ชั่วโมงก็ไม่ได้เยอะนะครับ คุณลูกค้าพันบวกลบนะครับ พันต้นๆแล้วก็บางคันก็ไม่ถึงพันนะครับคุณลูกค้า 087-2244023 นะครับ คุณลูกค้า 5 คันนี้นะครับ ซื้อสดได้ครับ ซื้อสดได้ค้างไม่เยอะผ่อนได้นะครับค้างไม่เยอะผ่อนได้ครับ เงื่อนไขก็ประมาณนี้นะครับ ซื้อสดได้ผ่อนผ่านธกส.ได้นะครับ ซื้อค้างไม่เยอะ ค้างได้ครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจยันม่า49 355,000 บาท ก็ไล่ไปเรื่อยๆถึง 380,000 บาทนะครับ คุณลูกค้าก็มาเลือกดูนะครับ ทุกคันมี warranty เครื่องยนต์ให้นะครับ มี warranty เครื่องยนต์ให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลมตรวจเช็คให้แล้วนะครับ คุณลูกค้าไม่ได้ขายแบบตามสภาพนะครับ เช็คให้ลูกค้าด้วยนะครับ คุณลูกค้าซื้อแล้วก็ไปใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ ก็ ครับนี่ถ้าจะดูเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับมาทุกตัวอยู่ที่เดิมครับเบาะไม่ขาดครับทุกคันก็จะประมาณนี้ครับคอนเซ็ปต์เดิมครับ สีไม่ค่อยทำนะครับไม่ใช่ช่างขี้เกียจนะครับ สีไม่ทำก็หมายถึงว่าตัวรถยังสะอาดสะอ้านนะครับ ตัวรถไม่ได้ลุยมามากมายนะครับ ไม่ใช่ช่างขี้เกียจไม่อยากทำสีให้นะครับ แต่หมายถึงว่าตัวรถยังสะอาดยังสวยอยู่นะครับ พาเดินดูด้านหลังด้านหน้าก็จะคล้ายๆกันนะครับ รถทุกคันก็จะพร้อมใช้ 087-2244023 นะครับ คุณลูกค้า รถแทรกเตอร์ของเราก็มีเยอะนะครับ แต่วันนี้ก็เอา 49 มาโชว์นะครับ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็ทักเข้ามานะครับ บางทีก็ต้องรอให้ลูกค้าถามนะครับ ถึงจะเอามาถ่ายให้ดูครับ ว่าเมื่อวานนี้ก็มีลูกค้าถามเข้ามายันมา49 มีหรือเปล่าไม่เห็น ถ่ายให้ดูเลย ก็บอกลูกค้าเลยครับ มีอยู่7คัน ก็เอา5คันมาเรียงให้ลูกค้าดูนะครับ ลูกค้า ทางใกล้ทางไกล มาดูได้หรือจะซื้อทางออนไลน์ ยังไงก็ทักเข้ามาครับ ครับผม ยุคโควิดครับสินค้าของดีเยี่ยมแทรกเตอร์ก็ลดพิเศษให้ทุกคันนะครับ สนใจคันไหนก็โทรเข้ามาต่อรองได้นะครับ 087-2244023 นะครับ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> บางทีก็ทำคลิปยาวๆก็ลูกค้าบางท่านก็ไม่ได้ดูจนจบนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ